สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ @News Connect นะครับกับ 2 คนอย่างเรานะครับมาเรา2คนจริงๆเนาะ TJJ แล้วก็
ครับผม
TJN นะฮะจะสลับทำไม
ใช่ครับ <laughs> ทาง Truelife TV นะครับ True Vision 67 นะครับ และคุณผู้ชมที่มีแพ็กเกจ Knowledge นะครับก็ช่อง
ครับ
33 ครับ
ใครที่มีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถชมรายการผ่านแอปพลิเคชันทีวีนะครับทาง HTV ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Android iPhone หรือว่า iPad นะครับติดต่อเราทาง Facebook ได้ด้วยนะครับ @news Truelife TV นะครับหรือ Twitter @news_tt TLTV นะครับ
ใช่ครับ หลากหลายช่องทางที่สามารถที่จะติดตามข่าวสารรายการกับเรา @newsconnect ได้นะครับ
ครับผมวันนี้เจกับเนก็มีเรื่องของข่าวคราวนะครับที่พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกกับช่วง
อือหือ ครับผม
Time Line นะครับเรื่องของการ
อ่าฮะ
เท็กซ์ขณะขับนะฮะ
อืม คือเรียกว่าเป็นการติดนะครับโลกโซเชียลหรือว่าโซเชียลมีเดียของคุณนี่นะครับจนเกินไปบางคนถึงขนาดที่ขับรถอยู่นี่นะครับสายตาแทนที่จะมองถนนนะแต่กลับไปมองนะครับไป
ถอนหายใจเลยเนี่ย ครับ
text message ไปแชทไปส่งอีเมลไปเล่น Facebook ไปทวิตบางคนมีการทวีตด้วยนะพี่เจ
ใช่ตลอดเวลาคือทุกอย่างทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะครับกับการขับรถนะฮะ
อือหือ อ่าฮะอ่าฮะ อืม
คือไอ้บางทีถ้าเกิดว่ารถมันติดผมว่าก็ยังเข้าใจได้แบบอยู่เฉยๆแล้วก็จอดแล้วก็คุยไปนะฮะแต่ว่าบางทีก็ไปทั้งขณะที่ยังวิ่งอยู่นี่แหละนะครับ
อืมอืมอืม ครับผม อ่าฮะ ใช่ บางคนก็คือมือนึงก็ถือพวงมาลัยไปมือนึงก็เท็กซ์ไปสายตาก็มองโทรศัพท์ไงแทนที่จะมองถนนนะครับ
ใช่ ถูกต้อง นะครับ
อืม
ก็มีการเขาเรียกว่าวิจัยมานะครับกับ Blake นะฮะองค์กรพิทักษ์ความปลอดภัยบนท้องถนนของอังกฤษนะครับพบว่าผู้ที่ขับขี่รถยนต์นะครับจำนวนกว่าครึ่งประเทศเนี่ยนะฮะของอังกฤษมีพฤติกรรมในการ text ไม่ว่าจะ SMS อีเมล Twitter Facebook นะครับทำทุกอย่างสิ่งนะครับ WhatsApp ก็ตามแต่ Line ด้วยนะฮะ
อืม
บนท้องถนนมากมายเลยทีเดียว
ครับผมเขาเลยได้บอกเรานะครับโดยแคมเปญของเขานะครับชื่อว่า Text แล้วขับอาจกลับบ้านเก่าได้ทุกเมื่อบ้านเก่าในที่นี้นะครับก็เป็นความหมายนะฮะ
ไม่ใช่บ้านคุณนะฮะ
<laughs> เป็นมาจากที่ที่เราทุกคนเกิดมาแล้ววันหนึ่งเราก็จะต้องกลับไปในที่นั้นเออนะครับผมนะ
ครับ ถูกต้องครับคือตายนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆเลยนะฮะ
<laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะมีการวิจัยอีกอย่างที่ผมเคยอ่านเจอครับคือเขาบอกว่าขณะที่คุณขับรถไปแล้วก็ไปสนใจพวกโซเชียลมีเดียเล่นกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับเหมือนคุณขับรถไปแล้วหลับตาขับรถ
อ่าฮะ ครับผม อือหือ ครับผม
4-5 วินาทีเลยนะ
โอ้โฮบางทีสติเราจดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างไงอืมทั้งที่เราทำอะไร2อย่างพร้อมกันนะ
ลอง ว่างๆนะครับลองขับรถแล้วก็หลับตาขับสัก
อะฮะ
4-5 วิให้คนข้างนับดูนั่นแหละครับคือ
อือฮึ อือฮึ
ความเสี่ยงเหมือนที่คุณกำลังเล่นโทรศัพท์มือถือของคุณอยู่เลย
ครับผมอันนี้เป็นผลวิจัยนะครับจากอังกฤษพี่เจแต่จริงๆแล้วคนไทยของเราเองเนี่ยนะครับก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเพราะว่าคนไทยของเราเองเนี่ยนะครับผมนะเขาก็บอกว่ามีสถิติติดมือถืองอมแงมเหมือนกันครับไม่แชตไม่ได้เห็นข้อความมาบางทีข้อความมาตึ้งหนึ่งเอาละ
ใช่ ครับ ต้องรีบตอบแล้วไม่ได้
ใจมันต้องรีบตอบแล้ว
เขาร้อนรน เดี๋ยวแฟนงอนเดี๋ยวแฟนด่านะครับ
ครับผมเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดคุณผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดจริง ๆ ต้องใช้ทั่วโลกกันก็คือการหักดิบครับ นั่นก็คือคุณควรจะปิดมือถือนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าทำได้เอาไปไว้หลังพวงมาลัยซะ เอาไปไว้หลังที่นั่งเราซะนะครับถึงที่
บางคนเอื้อมไปอีกนะจ๊ะ <laughs> หนักกว่าเดิม
<laughs> นั่นสินะครับเขาบอกว่าให้ถึงที่ซะก่อนคุณผู้ชมนะฮะเราค่อย text นะครับเราค่อย message ต่างๆครับเขาบอกว่าช้าไปหน่อย แต่คนในมือถือเขาคงรอได้ครับ ดีกว่าให้เขาได้รับข้อความว่านี่เป็นข้อความสุดท้ายของคุณครับ
ครับผมด้วยความหวังดีนะครับจาก @News Connect นะครับฝากไว้แล้วกันนะครับข่าวที่2ของเรานะครับเกี่ยวคนไทยโดยตรงเลยนะครับนั่นคือการเพิ่มหนี้ของคนไทยแต่ว่าความสุขลดลงนะครับเพราะว่าเป็นผลพวงจากเรื่องของรถคันแรกแล้วก็บ้านหลังแรกด้วย
อือหือ ครับผม อือหือ จริงๆการที่เราได้มีบ้านมีรถมันน่าจะเป็นความสุขที่เพิ่มขึ้นนะพี่เจ
ใช่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเป็นการสำรวจมานะครับจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับนางสุวรรณีคำมั่นนะครับเป็นรองเลขาธิการที่นี่เนี่ยเปิดเผยถึงสภาวะของสังคมไทย
อือหือ
นะครับว่าการที่มีหนี้มากขึ้นเนี่ยนะครับทำให้ เขาเรียกว่าความสุขมันลดลงมันแปรผันผวนกันแทนที่เราจะมีบ้านมีรถ
อือหือครับ อือหือ
เราจะมีความสุขมากขึ้นไม่ใช่ครับ
ครับ อือหือ
เรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีหนี้ก้อนใหญ่อยู่
อือหือ
มีหนี้บ้านอยู่มีหนี้รถอยู่
อือหือ
การจะใช้จ่ายอย่างอื่นเช่นเสื้อผ้าการกินการอยู่การดูแลคนที่เรารัก
อืม ครับ อือหือ
มันแย่ลงครับ
แล้วความสุขที่เราต้องพะวงกับเรื่องค่าใช้จ่ายของเรารถ 5 ปีเป็นอย่างต่ำนะฮะหรือบางคนก็
อืม
7-8 ปี แต่บ้านอย่างต่ำที่สุดเลยนะครับ 20-25 ปี เพราะเต็มแม็กซ์30
อืม
ปีเลยนะฮะ แต่ละคนผ่อนคือเราก็จะต้องยังมีบ่วงอย่างนั้นนะฮะอยู่อีกนานเลยเหมือนกันนะพี่เจ
อืม ใช่นะครับ
อืม
อย่างสสชนะครับก็คือเป็นเรื่องของการสำรวจหนี้ต่างๆเนี่ยนะครับก็บอกว่าในไตรมาส1
อือหือ ครับผม
2 3เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นนะครับด้วยนโยบายที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้น
อือหือ ครับ อือหือ
ความสุขของคนเราก็ แนวโน้มกราฟก็ลดลงตามลำดับเช่นเดียวกัน
ใช่ครับหรือแม้แต่นโยบายนะครับเพิ่มค่าแรง300 บาททั่วประเทศเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเราได้ค่ารายได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วการเลิกจ้างงานก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะดังนั้นก็คือเป็นความทุกข์อีกหนึ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ อืม แล้วก็แปลกประหลาดด้วยเหมือนกันนะครับพอมีเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท
อือหือ
นะฮะแต่ปรากฏว่าเงินออมของแต่ละบุคคล
อือหือ ครับ
ในค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับกลับมีน้อยลงกว่าเดิมอีก
อือหือ ครับ คือเราเคยมีน้อยเราใช้น้อยแต่พอเรายิ่งมีมากเราก็ใช้มากการเก็บก็เลยไม่ได้บอกว่ามากตามไปนั่นเองนะฮะ
ใช่ ถูกต้องนะครับ
ครับผม
โดยการไปสำรวจนะครับการออมของที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขามีเงินออมมากกว่า
อือหือ
50% นะครับ
ครับ
ซึ่งคนไทยเนี่ยล่าสุดนะครับสัดส่วนเงินออมของแรงงานมีเพียง 7.8% เท่านั้นเองนะฮะ
โอ้โหนะครับ
ต่างกันแบบมโหฬารเลยนะฮะ
ในขณะที่ญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมนะครับเขามีสัดส่วนการออมเงินเนี่ยมากกว่า 50% พูดง่ายๆว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาได้รายได้มาเขาออมก่อนใช้แต่บ้านเรามักจะใช้ก่อนออม
ใช่นั่นแหละครับ คิดเยอะ ใช่แล้วนะครับ
<laughs>
จำเป็นอย่างยิ่งเลยตอนนี้เขาต้องส่งสัญญาณที่จะบอกบางอย่างว่าเฮ้ยเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องใช้แบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะ
ครับผม อือหือ อือหือ
เริ่มต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคือไอการมีหนี้ก็คือบางคนก็อาจจะมีความจำเป็นบ้านไกลหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็จำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นแหละนะฮะแต่คุณก็ต้องระมัดระวัง
ครับ อือหือ ครับ อือหือ
เงินออม
ครับ
แล้วก็การใช้การจ่ายของคุณด้วย
อือฮึ ใช่ครับเราเห็นด้วยนะครับนโยบายหลากหลายนโยบายที่มาสร้างความสุขความสบายให้กับคนไทยแต่ว่าหลากหลายนโยบายนะครับถ้าหากว่าเราส่งเสริมให้คนพอเพียงเท่านี้นะครับก็น่าจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำได้มากกว่าที่เราจะมีสิ่งของมากมายและหนี้ท่วมตัวนะครับ
ใช่แล้วนะครับก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยพวกเราสองคนก็ต้องนึกไว้เสมอเลยเหมือนกันนะครับใกล้จะหยุดยาวใกล้จะหยุดยาวปีใหม่แล้วนะเนเนาะเนมี
ครับผม ยังนึกอยู่เหมือนกัน
plan จะไปไหนเปล่า
ครับผม ยังคิดอยู่เหมือนกันครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมีคุณดีบุกนะครับเขาเป็น นักเขียนบล็อกเขียนหนังสือรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับในแบบที่เจ๋งมากๆจะพาไปดูกัน
อือหือ และถูกด้วยนะ
มีถูกด้วยแพงก็มี
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกับคุณดีบุกกันนะครับ
<laughs>